ครับผมวันนี้ผมจะมาให้ชมนะครับผ้ายันต์กันภัยหลวงพ่อเร่งวัดดงแขวนนะครับ อันนี้เป็นสีเขียวเหนียวซับนะครับ ด้านหลังผ้ายันต์นี่หลวงพ่อท่านเมตตาจารอักขระเลขยันต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับบริเวณด้านหลังผ้ายันต์นะครับ ผม นี่หลวงพ่อท่านจะจารสี่มุมเลยนะครับ นี่ครับตามนี้เลยนะครับ ผ้ายันต์กันภัยนะครับ นี่ด้านหลัง ครับสำหรับผ้ายันต์ผืนนี้นะครับ เป็นผ้ายันต์ที่หายากนะครับ นานๆจะได้เจอสักผืนหนึ่งนะครับ ครับสำหรับหลวงพ่อเร่งนี่ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเคลือบนะครับ ผม ของท่านนี่ใช้ดีเลยนะครับ ผม พุทธคุณของผ้ายันต์นี้ป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันสิ่งอัปมงคลนะครับ และยังเป็นโภคทรัพย์อีกด้วยนะครับ ผม นับเป็นของดีที่หายากนะครับ ผมวันนี้ผมเอามาให้ชมกันนะครับ นี่แหละครับผ้ายันต์กันภัยหลวงพ่อเร่งวัดดงแขวง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ผมที่รับชม